บริด้โฆษณาขายแต่มีีมู่ทามว่าสาวลาวส่จากอย่างซอยเส้นกัะเพียกสาวลาวก็เลยอัดคลิปสั้นๆมาให้บึง้งบริด้โฆษณาขายเดอ้อ สบายดีพ่อแม่พี่น้องมู่คู่มาทุกคนมือนี้สาวลาวสิมาเฮ็ดวิดีโอสั้นๆเนาะรีวิวอันจากซอยเส้นกับเปียกของสาวลาวให้อันนั้นให้เอฟซีบึ้งเนาะเพราะว่ามีหลายคนถามมาว่าเพิ่นจากมูว่าจากซอยเส้นกับเปียกสาวลาวใส่จากนี่ห้อหยังซื่อหยังเนาะมือนีสาวลาวก็จะมาแกะหกในบึ้งเนาะว่าเป็นแนวใดเนาะเพราะว่ามีน้องค้หนึ่งเพิ่นยู่ต่างรัดเพิ่นจากมูเนาะสาวลาวก็ได้ สัญญากับเพื่อนบ่าสาวลาวสิเฮ็ดคลิปให้เพื่อนบึ้งเนาะโอเคอมาเปิดผงน้ำกันได้เลยของสาวลาวก็มีสามจักเนาะตอนแม่เพื่อนเมือมงบางลาวเพื่อแม่เพื่อนก็มาจักหนึ่งเราจะพากันไส้หูศึกว่าไส้มัก มักเส้นมันเนาะแบบยเส้นมันโบเปนะนะเราจะบอกให้พี่น้องคนภากมาให้อีกพี่น้องคนก็ภากมาให้อีกสองจักเนาะก็คือจักหน่วยนี้หน่วยหนึ่งแล้วก็จักน้อยน่วยหนึ่งเนาะโอเคมันจะมีสี่ห้องเนาะก็คือห้องเส้นน้อยแล้วก็ห้องเส้นกลางแล้วก็ห้องเส้นใหญ่แล้วก็มีจักอันนี้มันจกักรลิงเนาะสาวเหลาาซื้อ แม่สาวเราซื้อมาก็เทินไปซื้ออยู่ตลาดอาไอเท็กเนาะตลาดไอเท็กน่วยหนึ่งก็ประ,ประมาณสองเซนปลายนี่แหละเนาะสองเซนปลายจากน่วยนี้แม่นเม่ขึ้นออกมาต่อท่านไปยาาแลาวเนะ 2, าะแล้วก็จากหน่วยนี้กับจากน่วยน้อยตัวนี้นี่แม่นฟากมาพี่นอ้องขนฟากมาให้อ้างมันจะมีเลขหนึ่งรากับ ดึงมาจังสิดึงแล้วก็เลขสองแล้วก็ดึงแล้วเลขสามสี่ห้าลุกมันจะมีเลขหนึ่งหาเลขคลุกเนาะโอเคจากกับสามน่วยนี่เนาะที่พ่อสาวลาวช้ประจําเนาะเพราะว่าเขาซื้อเขาสร้างซื้อย e ูเมกาอะไระเขาเจ้าจะเท็ดแบบจากสปาเกตตี้เนาะมันจะมีเส้นน้อยเส้นแป แต่จากที่ว่าเขาซื้อมาตงเมบางลาเนี่ยมันจะเป็นเส้นกลมคือเส้นเขาเปียกบ้านเขาเลยเนาะสาวหลาก็ซื้อซื้อออเดอร์ตลอดออเดอร์ยู่ออนไลน์แต่เวลาเขามาสอยมันก็เส้นเป๊แต่จากสามน่วยนี่เส้นมันจะคือกับเขาเปียกบ้านเขาเลยเนาะมันจะเส้นกลมถ้าว่าเขาจะใช้เส้นใหญ่ก็ใส่เส้นใหญ่ได้เส้นกลางก็ได้แล้วก็เส้นน้อยเนาะนี่ห่อนี่เด้อมีห่อตัวนี้นีห่อนี่เด้อ เมีย่ยงขาเจ้าเอื้อมเมีย่ยงาสา,าวหล่าก้อนบุไดมีห้องน,นี้เนาะโอเคตัวนี้ก็เม่นจับที่ว่าเัาซอยเส้นก็เปียกประจำเลยเนาะอันนี้ก็ซื้อของมันเนาะเนี่ยจูนซีฟูสเถอะะมันเป็นได้ภาษาจีนภาษาอนั้นขาเจ้าเนาะซื้อของมันอยู่นี้เลย มันจะมีสี่ห้องเนาะห้องซอยเส้นน้อยเส้นกลางเส้นใหญ่แล้วก็ตุลิงเนาะสาวเลลาใส้ประจำแม่นตัวเส้นกลางนี้เนาะมาด้านนี้มันก็นจะมีตุปรับระยะความห่างของออของแผ่นเนาะ เราจะดึงจังซี้สาเลาก็บอนัดเนาะใส่มือเดียวปึ๊เสาวลาสิซุมเข้ามามดึงแบบนี้แล้วมันสิมีล็อกมีล็อกออกมาแล้วมันสิมีหูเนาะดึงแล้วเราก็ดึงแล้วเราก็หมุนหมุนแล้วเราก็เสียบใส่ซีให้มันพอนัดมือเดียวเราก็ใส่หูมันเนาะมันสิมีเลข ระยะห่างเล็กหนึ่งจนท้อนเล็กหกเนาะแล้วล็กอกเขาก็ล็อกสซล็อกนี่ตัวนี้ก็แม่นจากซอยเส้นกับเปียกที่สาวลาวไซ้ประจำเนาะออเดอร์มาเต็มเมืองลาวหน่วยหนึ่งแม่นแม่เอาอมาตัวเทินเมื่อยามเนาะแล้วสองหน่วยใหนแม่นั่นพี่น้องคนส่งมาให้เนาะซื้อของมันก็จะเป็นซื้อภาษาจีนเนาะ จูนซีฟูนี่แหละซัมติ้งนี่แหละเนาะถ้าผู้ใดอยากได้ก็บอกให้พี่น้องอันไปซื้ออยู่ตลาดไอเทกเดอรยู่เวียงจันเนาะซื้อของมันก็เป็นแนวนี้เนาะมันจะลักษณะโบย่าโบน้อยปันใดเนาะรุ่นกลางน้ำหนักก็หนักสมควรอยู่แล้วมันก็จะมีซีห้องเนาะซีห้อง ตัวนี้ก็ห้องอันลิงมันเนาะอันนี้สาวลาวหากนใส่แปง้งเพราะว่าอันจากนี้นะ่ะดีที่สุดเขาเลี้ยงบอกให้ล้างน้ำเนาะถ้าล้างน้ำมันจะเข้าเมี่ยงเนาะเวลาเขาซส่เสร็จแล้วเวลาเขาใส่อันแล้วเขามีแต่เขาก็เป่าแปลงออกแล้วเอาผ้ามาเซ็ตเซ็ตมันเนาะทําความสะอาดมันเซ็ตตามซอกตามมุมนี่้วก็แล้วเนาะมันจะมีสี่ห้องห้องที่หนึ่งกับห้องลิง ห้องที่สองก็ห้องซอยเส้นให่ห้องที่สามก็ห้องซอยเส้นกลางแล้วก็ห้องที่สี่ก็ห้องซอยเส้นน้อยเนาะแล้วมันจะมีตัวปับ๊บระยะห่างของมันความใ่ความน้อยของแผ่นมันเนาะมันจะมีเลขหนึ่งจนข,อข้อเลขหกเลยเนาะสาวเราสซิหมุนให้บึ้งเนาะก็ขอโทษขออภัยเด้อมันสั้นเพราะว่าสาวลาว ไพ่กล้องเองเนาะนี่มันจะเป็นหูอย่้างในเนาะเวลาห้ามุนมุนใส่ความห้างความนั้นคว่ำนเนาะเล็กหนึ่งจนห้อนเล็กหกเนาะกบประมาณนี้เนาะมันก็จะมีหูหูสุบต,ตัวนิงเนาะตัวลิตัวนี้เนาะกั้นจับองมันเรา,เาก็เอากั้นจับมันสุใส่นี เราก็ลิ้งาการจัดจัดมีนาะ้ a ผ้าแบบเฮาลีกเลี้ยงกันแบบล้างน้ำก็ดีเนาะเพราะมันจะเฮาล้างน้ำลำน้ำมันมันซีบรสเด็ดนะํามันน้ำมันจะย่นี่มันจะเป็นข้าวเมี่ยงเนาะเอาเวลาเอาใส่มีแต่เอาเอาผ้าจุบน้ำเสร็จบอก หรือว่าเป้านั้นเป้าอันเป้ากันแป้องอ,อกแล้วก็แล้วเนาะส่วนหลายเส้นน้อยสาวลาหบหมักไส้เนาะสาวลาวหมักไส้เส้นกลางเนาะมันจะมีสามขนาดให้ให้เราเลือกเนาะเส้นใหญ่เส้นกลางเส้นน้อยค่าฟากค่าฟากตอนนั้นพี่ว่าพี่น้องฝากมาให้ฮั่นจักหน่วยตัวนี้แล้วก็จักหน่วยน้อยตัวนี้แม่นประมาณร้อยป่าหรือว่าสองร้อยนี่แหละเนาะสาวลาบจืชอเนาะแต่หั่นราคามาเท่ากัน อยู่บ้านหอมมันก็แพงเนาะก็ประมาณสองแสนบาทนี่แหละอยู่ตลาดไอเทคเด้อนี่อันนี้เป็นแม่ทห่เอามาตัวนี้แม่ทห่น,นั่นใส่ยันใส่หมาเนาะใส่หีบลงกลองยนเนาะมันดีแบบมันเส้นมันจะกลมคือเขาเปียกบ,บ้านเขาเลยเนาะสาวลาวก็มากกินเขาเปียกแล้วสาวลาวก็มากคอ,อเดอร์จากหลายน้วยหลายน้วยเนาะเอามาใส่มันก็ส่วนใหญ่มันจะเส้นแปะเส้นน้อยคือเส้นแบบพาสตา้า ยูเมกาขาเจ้ามากใส่ซันจากซอยเส้นพาสตา้าเส้นสปาเกตตีขนนะ่ะแต่จากตัวนี้มันก็โอเคเนาะสาวลาวเหือมากแต่มันจะแพงที่ว่าค่าส่งเนาะค่าขนส่งนี่สาวลาวก็จะสูมซื้อให้บึงเนาะซื้อมันก็ซื้อแบบนี้เนาะอะ่โอเคจูนซีฟูนี่แหละเนาะถ้าสาวลาวอ่านโบผิดเนาะ โอเคคลิปนี้สาวลาวก็จะจบเพียงเท่นี้เนาะสาวลาวก็จะเฮ็ดคลิปสั้นๆเนาะให้น้องอนามน้องคำวอยู่ต่างรัเพิ่นในบึ้งเนาะเพิ่อนทาบมาเนาะแล้วก็หลายๆคนเนาะเพิ่นกระหามาแต่สาวลาวก็ไม่ได้มีเวลาอ,อัดคลิปเนาะมือน,นี้สาวลาวก็เลยมีเวลาอัดคลิปเอาลงให้บึ้งเนาะโอเคขอบใจหมดทุกคนเดอ้อเฮียให้กำลังใจเนาะฝากกดไลค์กดติดตามช่องสาวลาวด้เดอ้อเพื่อให้สาวลาวมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ โอเคพบกันใหม่หในคลิปหน้าบาย